สวัสดีทุกคนจากทั่วโลกเลยค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่ให้ความสนใจคุณสิตาดีมากเลยนะวันนี้คุณสิตามาสอนนะในหัวข้อที่ทำให้พวกเรานะ ตื่นรู้และมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พร้อมคิดดีทำดีอารมณ์ดีก็เข้ามา แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่นั่งนะเสียเวลานะคะมานั่งจับผิดนะคะเสียเวลาออกไปทำอย่างอื่นเถอะลูกนะ ไปมีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยนะคะวันนี้นะคุณสิตาจะพามางมงายนะคะ งมงายด้านดีค่ะสีขา เติมพลังแบบไหนได้แบบนั้นที่จริงเราตั้งใจจะเปิดคลิปนะคะ ให้ดูว่าทำไมเราจึงต้องอยู่ในภวังค์แห่งความบ้าในความสุขไร้ขีดจำกัดทำไมเราจะต้องนะคะ ตีบวกคิดบวกทำบวกอารมณ์บวกนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะ มันได้กำไรค่ะ <laughs> นึกออกว่ามันได้กำไรทันทีที่เรามีความสุข มันได้กำไรทันทีที่เราเบิกบานอะทำไมเราต้องคิดให้ตัวเองขาดทุนเอาง่ายแค่คิดว่า วันนี้กูจะต้องเครียดเรื่องไหนดี มันก็ขาดทุนแล้วจริงป่ะคิดลบมันก็คำว่าคิดลบอะลบก็คือลบอะเนาะพี่น้องเนาะคิดลบก็คือขาดทุนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราเองเป็นมนุษย์ที่ฉลาดมากเราเลือกได้ค่ะว่าจะเสพเรื่องใดเข้าสู่ชีวิตเรา เราเลือกได้ค่ะที่จะนั่งทุกข์ใจไปทั้งชีวิตก็ไม่มีใครว่าคุณหรอกค่ะ คุณจะนั่งด่าชาวบ้านไปจนวันตายมันก็ไม่มีอะไรผิดหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องของคุณจริงไม่จริงจริงไม่จริง ดังนั้นถ้าคุณสนุกคุณทำไปเลย ถ้าคุณคิดว่าความสุขแบบนั้นมันจีรังยั่งยืนและมันดีต่อใจทำไปเลยนะคะสำหรับดิฉันเลือกที่จะบวกขาดนะคะเลือกที่จะบ้าในความสุขไร้ขีดจำกัดวันนี้ไม่งั้นไม่มานั่งรอดอยู่จนทุกวันนี้ สอนฟรีมาเป็นพันๆคลิปนะคะไม่งั้นไม่มานั่งรอดอยู่ตรงนี้นะคะเพราะของจริงต้องมีผลลัพธ์นะคะ การที่คุณสิตาลุกขึ้นมาเบิกบานนั้น ถ้าคุณได้เรียนรู้ตั้งแต่มหากาพย์21 วันเรียนรู้แล้วลงมือทำมาตลอดนะคะ คุณจะรู้เลยว่าโอ้โห มันได้กำไรว่ะการที่กูคิดบวกโอ้โหมันได้กำไรว่ะการที่กูมีความสุขโอ้โหการที่กูไม่ว่ากูเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรแล้วกูบวกขาดนี่โอ้โหชีวิตแม่งคุ้มค่าจริงไม่จริงดังนั้นวันนี้นี่คือ ความเชื่อส่วนบุคคลถ้าคุณเชื่อคุณก็ดูถ้าคุณดูเพื่อความบันเทิงคุณก็ดูถ้าคุณไม่ชอบคุณบล็อกไปไม่เห็นกันอีกเลยง่ายนะคะดังนั้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสิตาค่ะเกิดจากจุดเริ่มต้น ที่เลือกจะบวกในชีวิตบวกด้านดีบวกแม่งทุกอย่างอะ เพราะรู้สึกว่าถ้าเราบวกเราไม่ได้ลงทุนอะไร เข้าใจความหมายไหม จุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงมนุษย์ทุกคนคือความคิด นึกออกไหมเพราะความคิดมันพาเราเพ้อเจ้อไปทั่วมั่วไปหมดจริงป่ะความคิดที่ผ่านมากูจะตายที่ไหนดีเฮ้ยเจ้านี่จะมาทวงกูหรือเปล่า ดูดวงแล้วเขาบอกว่ากูเนี่ยทำมาหากินไม่ขึ้น จริงป่ะ แม่งก็จนตีกรอบให้ตัวเองกับความคิดเราก็เลยต้องอยู่แบบใช้กรรมมาตลอดชีวิต แต่เมื่อเราทะลุเกาะไปใหม่ว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราคิดว่ากูไม่ได้เป็นอย่างดวงล่ะกูเป็นคนผ่าโลกเราทำไง ถ้าเกิด สิ่งที่เขาทำนายมันไม่ได้เป็นจริงอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราเรากล้าคิดนอกกรอบ เรากล้าเชื่อในสิ่งที่คนอื่นไม่เชื่อเรากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ ไม่แปลกใจค่ะ ที่คนจะไม่เข้าใจเรา เป็นเรื่องปกติมากค่ะปกติปกติค่ะ คุณลองไปพูดเรื่องสวดมนต์ในกลุ่มคนกินเหล้าสิฮะ มึงมาจากไหน มึงมาจากไหน หรือคุณไปพูดเรื่องกินเหล้าท่ามกลางคนสวดมนต์ถือศีล อะไรที่ทำต่างมันจะแปลกอยู่แล้วจริงไม่จริงแต่ถ้าคุณเหมือนกันคุณก็จะมีชีวิตเหมือนกัน ดังนั้นความคิดเป็นตัวนำพาชีวิตเราค่ะมาตลอดเลยเพียงแต่เราไม่ได้มีสติรู้เท่าทันว่าเราเองต้องควบคุมความคิดเราก่อน โดยส่วนใหญ่เราปล่อยให้ชีวิตเราเป็นไปตามดวงเป็นไปตามยถากรรมใครบอกอะไรอย่างนั้นก็อย่างนั้นเพื่อนกูบอกว่ากูต้องมีหนี้8ใบกูก็มีหนี้8ใบเพื่อนกูมีหนี้8ใบกูก็มีหนี้8ใบด้วยเพราะทุกคนก็มีหนี้เหมือนกันโอเค same same เหมือนกันงั้นก็มีหนี้ไปไม่แปลกเว้ย เราคบคนแบบไหนเราเป็นคนแบบนั้นเราคบคนที่ไม่คิดทำมาหากินเราก็ไม่ทำมาหากินเราคิดคนขาดทุนทางความคิดเราก็ขาดทุนทางความคิด5คนที่คุณคบมีผลกับชีวิตคุณ5คนพาคุณไปด่าใครดิฉันเป็นประกอบประธานชมรมปากหมา ขี้นินทาแห่งจักรวาลอีตาเลยใครอีตานี้แหละ เป็นมาก่อน โอ้ยรู้ทุกเรื่องยังกับไปนอนกับดารารู้ไปหมดใต้เตียงดารารู้ทุกเรื่องข่าวลบๆไว้ใจกูมือหนึ่งชั้นหนึ่งแล้วไงอ่ะ บัดซบมา10 กว่าปีฮะ ก็แค่เตือนไม่เชื่อไม่เป็นไรไปทำต่อ ดูเข้าไป อะไรที่ทำให้ทุกข์ดูเข้าไปอะไรที่ทำให้เราแบบปวดหัวตุ๊บๆดูไปดูไปร้องเข้าไปเพลงเศร้าๆเขาน้ำตาเอาเข้าไป เอาให้เต็มที่ไปเลยพี่น้อง สุดๆกัดชีวิตเมื่อไหร่นึกอะไรไม่ออกคลิกมาหาครูสิตา ปลดบล็อกแล้วคลิกมา จะเจอคำตอบ ทำไมครูสิตาถึงทิ้งหมดเลยโอ้ยถ้ามันช่วยกูมันช่วยกูไปนานแล้วการที่กูไปนั่งนินทาชาวบ้านไปกูไม่รู้หรอกอะไรผิดอะไรถูกกูตัดสินเขาไปทั่วบัวไปหมดการที่เราแม่งเป็นนักตัดสินชาวบ้านชาวเมืองเขาโดยที่เราแม่งไม่ได้มันอยู่กับเขาจริงๆนะ รู้หมดดาราคนนี้นี่ไงผัวแม่งเป็นเกย์นั่นน่ะนั่นน่ะไปอยู่กับเขามานะแกนะอีตา นั่น อีคนนี้ดูแลเขาโกงแล้วจนจะเลยอ่างกันไม่จะรอแล้วนะนั่นไปอยู่กับเขาตอนเขาทำมาหาแดกเข้าไปอีก คนนี้โดนผัวทิ้งนั่นนะบอกแล้วอีนี่มันคบชู้ผัวมันถึงทิ้งนั่นลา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 ไปเห็นภาพคาตาไปอีก รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง ทำมาแล้ว บอกเลย นั่นไงถึงหมดตัวเกือบฆ่าตัวตาย เลิก ไม่ต้องไปวัดถ้ำกระบอกกูเลิกเองได้กูตอบตัวเองได้ว่าความคิดกูไฉไลมากแค่ไหนโอ้ยชิบหายหายนะทางความคิด อยากเปลี่ยนชีวิตค่ะคุณขาแต่ไม่เคยอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองจ้ะแม่จ๋าเคยอ่านนานแล้วมันบ่ใส่บ่ได้เห็นบ่เห็นผลอีหยังเลยพี่น้องเพราะอะไร มึงอ่านชั่วคราวแต่ความคิดพามึงไปชิบหายชั่วโคตรวันวันหนึ่งโอ้โหอย่าพูดเลยเรื่องบันเทิงไม่มีจ้าหัวเราะแหละจ้าหัวเราะเรื่องคนอีนี่ใส่สั้นจังเลยนะ <laughs> ก้มแล้วเกงในออก <laughs> มีความสุขเรื่องอะไรไม่รู้ พอเจอ วันวันพอเจอไม่ทำมาหาแดกแต่อยากหมดหนี้อีสีใครอีเจตา ทำมาหากินไงเนี่ยขายไม่ดีว่ามึงนั่งบนทั้งวันลูกค้าเข้าบริการเขาไม่ดีเอง อีหาไม่ซื้อกูนั่นลูกค้าไม่ซื้อด่าในใจ เลวสุดๆใครอีเจตาในอดีต เป็นมาหมดค่ะพี่น้องไม่เคยเก็บบรรจุพลังงานด้านหลัง ไม่มีอีสีกูทำมาก่อน เติมพลังแบบไหนมึงได้แบบนั้นวันๆทำอะไรแม่เติม เติมอะไร ไฟให้มันไหม้จิตซะ <laughs> ชีวิตไม่รอดอยู่แล้ววันๆทำอะไรเติมเข้าไปสิดูอะไรก็ได้ที่แบบให้ปวดหัวเพิ่ม <laughs> ด่าชาวบ้านเข้าไปสิมันปาก <laughs> รอดไหม ตัดสินเขาไปทั่วมัวไปหมดยังกับเป็นผู้พิพากษาใครกูเนี่ย ใครสมมตินะเขามีชีวิตดีๆอยู่เขาเลิกกับผัวผัวไปเลิกนั่นแหละสมน้ำหน้านั่นนะ <laughs> ฝ่ายกระทืบซ้ำใครกูเนี่ยอย่าแปลกใจ10 กว่าปีจมดิ่งไม่คุ้นเลย เรื่องราวดีๆบอกเลยใน Facebook ไม่เคยเจอในอดีต10 กว่าปีที่เล่น Facebook มาบอกเลยว่าไม่เคยเจอเรื่องดีๆเลยอะไรคือเรื่องดีต่อให้เจอดีก็ปรับหลายได้เช่นเขาขายของดีอีนี่ผิดกฎหมายเปล่าไปเขานั่นทำนะ ใครอีเจตา นี่พูดถึงตัวเองล้วนๆนะฮะ เป็นประจำทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันตื่นปุ๊บนินทาได้ปะตื่นปุ๊บด่าได้ปะด่าได้ไม่ซ้ำกันมันหน้ามันดกมันสะโพกมันเอวในการนินทามาใครอีเจตา ใครตกหลุมไปจะยื่นมือช่วยเขาไม่มีกระทืบซ้ำถุยน้ำลายด้วย <laughs> สมน้ำหน้า นั่นใครอีเจตา วันวันเติมอะไรแม่เติมน้ำมันและเชื้อเพลิงให้แม่งร้อนครับอีกใครมึงใครอีเจตา เกาะติดจนตาเป็นหมีแพนด้าอยากรู้ใครฆ่าใคร ใครฆ่าใครหรอ เรื่องของมึงไหมไม่ มึงอยากวันนี้เปล่าอยากแต่กูขอดูอันนี้ก่อนนะเขาใครฆ่าเขาเขาคือใครใครคือเขา แล้วมันเป็นยังไงเฮ้ยอีเอเล่าให้กูฟังอีเอเล่าฟังยังไม่จับไปอีซีเล่าให้กูฟังหน่อยอีซีจะอีซียังไม่จับไป อีแซดยังไงอีแซดเล่าสิเหลาเหลาเหลา วันตอกย้ำแต่ความบัดสี ในดวงจิต เติมทั้งวันนะเรียนอะไรนรกโลกันทางความคิด <laughs> ใครอีเจตา บอกเลยสะพานควายแยกสายมือนังมาก่อนนรกทั้งวันกลับบ้านไปเป็นไงลูกถึงเวลาไม่มีเพื่อนแล้วเหงาใจนอนร้องไห้นะเอทะลุน้ำไป ชีวิตกูจะไปยังไง ชีวิตกูจะไปยังไงชีวิตกูจะไปยังไง ไปยังไงทำไมฟ้าดินกลั่นแกล้งกู กูอยากจะต่อโทรโข่งถึงพระอินทร์ กูอยากจะต่อวิทยุถึงพระอินทร์พระอินทร์อยากจะ phone in มาหามึงเว้ย phone in หาใครหาอีตาว่าอีตา วันวันมึงไม่ดูเรื่องดีเลยวันวันมึงเอาเวลาไปทำอะไร พระอินทร์คงอยากสื่อสาร ไม่มี โอ้ ไม่มีค่ะต่อให้เจอคู่แต่งงานที่เขาดูเหมาะสมกันเราก็จะหาช่องติให้ได้ว่า ผู้หญิงขาใหญ่ไปไหมมึงว่าหรือผู้ชายหน้าเด็กไป หรืออีนี่เกาะหรือเปล่าเสียหรือเปล่านั่นน่ะไม่มีการยินดี นรกทางใจแดกทั้งวันทั้งคืน วิปริตทางอารมณ์คืออีเจตาครูสิตาเป็นเทนโพล่าไม่ใช่ใบแค่สองแต่ระดับครูสิตาคือเทนโพล่า เป็นหลายอารมณ์เป็นหลายอาการดังนั้นนักเรียนอาจจะเจอองค์หวานหวานจมูชิมิองค์แบบ นักรบองค์แบบ เดือดพล่านพล่านหลายองค์หวานเจี๊ยบน้ำตาลเล็กพี่ตอนโยนน่ารักแอลเอินบลเพชรขมคอมีหลายเวอร์ชันตลอด4 ปีเพราะอะไรคงเป็นเทนโพล่า ยอมรับเลย บางวันก็ปิติสุข อ๋อตอนเป็นเจตาไม่เป็นตอนเป็นเจตาไม่เป็นปิติสุขตอนเป็นกุศตาเป็น แต่เมื่อได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือกฎธรรมชาติอีจวง คือกฎที่คิดดีทำดีพูดดีมึงได้ดีนะผมหลุดเลยไหมเอฟเฟกต์เยอะ คิดดีทำดีพูดดีอารมณ์ดีได้ดีคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วอารมณ์ชั่วได้ชั่ว แค่นั้นเลยง่ายคิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีได้ดีคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วอารมณ์ชั่วได้ชั่ว กุศตาออกมานั่งไลฟ์สด4 ปีแล้วพี่น้อง เอาดีอย่างเดียวเอาบวกอย่างเดียวยอมรับว่าเป็นคนชั่วๆมาก่อนในอดีตปัจจุบันโอ้ย ดีกว่านี้แม่ชีแล้วลูก สิ่งที่สอนทั้งหมดถือแบงก์กามงกาโม ที่เคยบอกว่าคุณเคยถือแบงก์กาโมแต่เวลาเอามาสอนแบงก์จริงทั้งนั้น แต่พูดว่าอดีตเคยทำอย่างไร สอนฟรีให้อะไรให้นักเรียนโปรแกรมจิต ถูกไหมวัตถุประสงค์มีข้อเดียว เวลาเปิดกระเป๋าตังไปให้ใจมันฟู กับเห็นแล้วใจเฟบเหลือตังค์อยู่3 บาท เปิดกระเป๋าตังไปให้ใจมันฟูถึงแม้มันเป็นแบงก์กาโบมึงเอาแบงก์จริงปิดหน้าปิดหลังสิให้ใจมันฟู วัตถุประสงค์เดียวให้คนมีความสุขอรรถรสในการเรียนการสอนถ้าแกฟังมา4 ปีแกก็ได้ยินว่าฉันบอกว่าแบงก์กาโม แบงก์ปลอมของฉันก็คือแบงก์กาโม แกเรียกแบงก์กาโมว่าแบงก์จริงยังไงแล้ว แต่ที่ถือทั้งหมดอะแบงก์จริง สอนมา4 ปีแล้ว แบงก์กาโมบ้านมึงเรียกแบงก์จริงไงแล้ว ก็สอนนึกว่าก็สอนแต่คนที่มาเหรียญทุกวันนะฉันไม่คิดว่า แกจะไปตัดแกคำนั้นนะคำว่ากาโมก็ตั้งเยอะตั้งแยะเป็นร้อยเป็นพันคลิปแกไม่ตัดนะ แกตัดแต่คำว่าแบงค์ปลอมมาแล้วแบงค์กาโมมันเป็นแบงค์จริงยังไงแล้ว ทั้งหมดที่สอนมีวัตถุประสงค์เดียวให้ใจมึงฟูให้ใจมึงยกให้มึงหลอกจิตตัวเองด้านดี แล้วทำไมมึงต้องไปหลอกจิตตัวเองว่ากูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์แล้ว บางทีเจ้าหนี้ยังไม่ทันทวงเลยเจ้าหนี้จะฆ่ากูไม่ว่าไปนั่นน่ะ บางทีเจ้าหนี้ยังไม่ทันจะฆ่าแกวันนี้เจ้าหนี้จะจ้วงใจกูไม่นั่นแกยังจินตนาการไปได้เลย บางทีผัวยังไม่ทันนอกใจแกยังจินตนาการไปว่าผัวกูนอกใจแล้วนั่นนะ กูรู้สึกมีพิรุธนั่นน่ะดมเสื้อดมกางเกงมันน่ะดัน ดูยังเกงในแกยังทำไปแล้วเลยแกก็สั่งจิตตัวแกเหมือนกันนะแต่แกหล่อนด้านไม่ดี คุณตาสอนให้หล่อนด้านดีนะอีสี โปรดเข้าใจ ก็คุยกับลูกศิษย์ที่เรียนประจำไม่เคยคิดว่าคนใหม่จะไม่เข้าใจ อาจารย์ขออภัยถ้าแกเข้าใจแบบนั้นนะอาจารย์ขออภัยถ้าแกจะเข้าใจแบบนั้นนะ สอนมาพูดตลอดแบงกาโมเป็นพันพันคลิป ใช่ไม่ใช่ ก็สอนแกเรียกแบงกาโมว่าแบงจริงอะไง แต่ที่ถือนะแบงจริงจริงๆนะจ๊ะพี่จ๋า ทุกการออกสื่อแบงจริงจะพี่จ๋าพี่จะเอาหลักฐานอะไร แต่ก็ไม่ได้อยากอธิบายให้พี่เข้าใจ เอาที่พี่เบิกบานนะพี่นะก็ครูสิตาก็ขอพื้นที่ในการสอนหน่อยเนาะอยากช่วยคน จันนภาคนงมงายด้านดี วันวันหนึ่งเอาให้เขาคิดบวกคิดบวกทำไงก็ได้เขาคิดบวกคิดบวกดูบวกเพราะอะไรเขาจะได้มีพลัง ประเทศไทยว่างโควิดไม่ได้ตายกันเลยมีเวลา ว่าจังสัน สอนให้คนรอดความคิดรักตัวเองดูแลตัวเองเติมพลังด้านดีนะสินะ สอนมาตลอดแกเติมพลังด้านไหนแล้วแกก็ต้องได้แบบนั้นนะนะ ก็ไม่ได้ว่าหรอกนะที่แกไม่เข้าใจฉันเพราะแกเพิ่งมาแกไม่ได้เคยเรียนคลิปอะนะ แกก็จะไม่เข้าใจอีดีมันสอนอะไรก็ไม่เข้าใจละแกต้องไปเรียนคลิปก่อน แกเปิดใจ วันนี้เติมด้านไหนอะได้ด้านนั้นอยากเติมน้ำขาวน้ำขาวน้ำดำเอาที่แกเบิกบาน วันนี้ ยกตัวอย่างร่างกายเราเปรียบเหมือนแก้วมองเห็นป่ะนี่ พี่น้องเห็นป่ะเดี๋ยวนะอ้าวไป ก้มให้สุดใจไปให้สุดชีวิตมือถือในวันนี้ อ่ะร่างกายเราเปรียบเหมือนแก้วเนี่ยอาศัยใส่กิ้งกิ้ง รับพลังงาน แรกๆก็รับดี ดีอ่ะดี เกิดมาเนี่ยบริสุทธิ์บุตรพองและแม่คุณแม่ทุนกระหม่อม อยู่ไปอยู่มาอันเรื่องราวไม่ดีเข้ามาในชีวิตอ่ะ กูเก็บแม่งแต่เรื่องราวลบๆไปจ้ะ นินทาชาวบ้าน มันปากดีวะร้องไห้แม่งดีกว่า วันๆแม่งมีแต่อารมณ์ลบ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  แกก็เติมพลังแต่ด้านลบ ให้กับชีวิตแก อ่ะวันๆแกหลอกจิตว่างั้นแกหลอกจิต เอาสีอะไรดีวะนะ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์นะไม่ต้องซื้อนะนักเรียนนะ มันจะเข้มให้ไหมนะอ่ะ วันๆเราจะเติมน้ำลำก็ได้เราจะเติมน้ำดีก็ได้อ่ะ หลอกจิต อ่ะ หลงงมงายด้านดี ชีวิตดีดีมีเงินทองให้พอใช้จ่ายเพื่อนสู้มากมายแต่ละคนก็ดีดีดี ก็แล้วแต่ เติมยังไงก็ไปอย่างนั้น อยากจะให้ชีวิตคุณภาพไหนเลือกเอาพี่น้อง เลือกเอา เราคือคนเติมชีวิตเรา เพราะใส่ใครพี่น้อง ใครทำอะไรไว้ต้องได้รับแบบนั้นเชื่อถ้าครูสิตาทำผิดมึงต้องไปนอนคุกถ้าครูสิตาทำถูกมึงยังนั่งใจไรอยู่นี่เชื่อครู มั่นใจมากว่าตัวเองเป็นคนโคตรดีแกหาเจอกว่านี้ก็แม่ชีแล้วนะ สอนทั้งหมดช่วยคนล้วนๆสาบานอีกต่างหากว่าสั้นสาบานว่าสั้นไปสาบานลองสาบานดูว่าสั้น <laughs> เติมพลังด้านดีให้กับตัวเรา อยากเติมอะไรแล้วแกอยากเติมน้ำดำแกก็เติมไปแต่ ขาวๆดำๆบ้างก็ได้แม่คนเราไม่ต้องขาวตลอดเอาแล้วแต่อารมณ์เสียนิดหน่อยเอาแล้วแต่ อารมณ์เสียแล้วไงอะแม่ มันก็ใกล้จะกลายเป็นเหมือนเดิมไงแล้วก็แล้วแต่แก แล้วทำไงแม่ถ้าเกิดดำไปแล้วมึงต้องเติมการขอโทษเข้าไป สำนึกรู้คุณมีสติ คิดไอได้จะไปทางไหนวันนี้ทำไมสอนองค์นี้องค์นครสวรรค์ ก็แล้วแต่แก แกจะเลือกหยิบเติมความมั่งคั่งหรือแกจะเลือกหยิบเติมความขาดแคลนในสมองของแกมันก็สมองของแกมันไม่ใช่สมองของใครแกจะเลือกเพื่อนไม่ดีก็ชีวิตของแกแล้วก็ไม่ใช่ของใคร แกจะเลือกเชื่อด้านไม่ดีมันก็เรื่องของแกแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของใคร ชีวิตเรา เราคือคนเลือก อยากจะเติมด้านดำให้กับชีวิตอยากกูอยาก dark ได้ บ่เป็นอย่างดอกพี่น้อง นึกออกไหม อยากจะมีความทุกข์ความสุขปนกันเอาเทปนกันเข้าไป พี่น้อง เติมพลังด้านบวกชีวิตมันบวกเติมพลังด้านลบชีวิตลบอยากได้ผสมผสมจะผสม จะพี่จ๋า ตอบได้ไหมเล่าว่าแกผสมสีไหนมากกว่ากันในแต่ละวันนะ สมองแกเติมลบเยอะกว่าอันลบจะลบ อย่าเรียกร้องอะไรดีๆอีสีมึงเติมแต่ลบ แล้วถ้าอยากบวกแล้วไม่อะเติมสิลูกสติด้านดีอะเติมให้น้ำมันเคลียร์ก่อนลูก เติมเข้าไปลูกสิ่งดีๆเติมเข้าไปมันไม่ตายลูก แต่ไม่เอาไม่เอาอาจารย์ไม่อยากจะขาวอาจารย์ไม่อยากจะดีอาจารย์ไม่อยากจะหลอดอาจารย์ไม่อยากจะกินอะเติมเข้าไปลูก ชอบมาก ที่กูด่าคนนั้น ก็ชอบมากเรื่องเป็นไงไม่รู้แต่กูเกลียดขี้หน้ามึงจังมึงทำยังไงกูก็เกลียดมึงจริงอะเติมเข้าไปลูกอะ อีกคนที่เราเกลียดนะเขาไม่รู้เรื่องละ สมมติ นี่คือคนที่เราเกลียด อันนี้คือตัวเรา กูเกลียดมึงอยู่อย่างนี้นะ อันนี้คือตัวคนที่เราเกลียดถ้าคนที่เราเกลียดเขาเขาไม่รับเรื่องที่เราเกลียดสักอย่างเขาก็ยังใสอยู่ กลับกันฮะ ทำไมต้องว่าฉันน่ะ ฉันทุกข์ใจรู้ไหม เสียใจมากเลย ทำไมโลกไม่เข้าใจฉัน ฉันทำอะไรผิด ทั้งๆที่มึงก็รู้ว่ามึงไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เอาอารมณ์มาเครียดเป็นไงฮะ เหมือนกัน เลือก เอาเอง กลับกันฮะ นี่คือคนที่เราเกลียด ถ้าคนที่เราเกลียด เราอยากให้เขาชิบหายหายนะ แต่เขาไม่ได้รู้ ไม่ได้รู้สึกรู้สารู้หารู้เหวอะไรอะเขาบวกขาดของเขา เขาเติมเรื่องราวดีๆของเขา เขาเติมแต่ความสุขของเขา ปิติสุข บ้าในความสุขไร้ขีดจำกัด เขาก็ได้แบบนั้น คุณเข้าไปในแก้วเขาไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รู้สึกกับสิ่งที่คุณพูด หรือสิ่งที่คุณกล่าวหา ชัดเจนไหมฮะ เลือก เป็นการทดลองง่ายๆน้ำ เป็นส่วนประกอบหลักของร่างกาย 70% ดังนั้นสิ่งที่คุณเติมอารมณ์ความคิดเปรียบเหมือนสี คุณเติมสีอะไรก็ได้เพราะมันเป็นชีวิตคุณ หัวใจรัวๆให้กับการตะลง <laughs> การตะลงของกูสิตา ดังนั้นคนที่เราคบเรื่องราวที่เราฟังมีผลต่อชีวิตเรามากไม่ได้บังคับนะฮะเชิญดูหนังน้ำเน่าดูข่าวลบๆต่อไปนั่นมันชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครูสิตา สำหรับครูเลือกแล้วจะไปทางไหน นึกออกปะถูกต้องมาก่อนถูกใจค่ะ ดังนั้นเราเลือกที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเราเราเลือกที่จะเติมสิ่งดีๆให้กับชีวิตเรา เราเป็นคนดีแต่เราไม่ได้เป็นคนโง่ ที่เราไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้แปลว่าเราโง่นะจ๊ะ ดังนั้นทุกอย่างค่ะที่เกิดขึ้นกับเรา คนไหนไม่ดีเราก็เลิกคบคนไหนทำไม่ดีเราก็บล็อกแบนเบิร์น เพราะเราคือคนเลือกค่ะ ถ้าเรายังเก็บคนคิดลบไว้แล้วเราไปอ่าน เรื่องราวลบๆไว้เราไปดูแล้วเราก็มานั่งสงสัยค่ะพลังงานลบมันเข้าเราค่ะ แต่ก็แล้วแต่เราไง เพราะผลลัพธ์เราไม่ใช่ผลลัพธ์ครู ดังนั้นเราคือคนเลือกค่ะเราไม่ใช่ผู้ถูกเรื่องแค่การทดลองวิทยาศาสตร์อ่ะไม่ต้องวิทยาศาสตร์อ่ะแค่การทดลองเนี่ยอย่าไปเรียกว่าวิทยาศาสตร์เลยการทดลองเนี่ยให้เห็นคาตาเนี่ยไม่ได้จบครูซะด้วยอ่ะเนี่ยการทดลองอย่างเงี้ยอ่ะการทดลองน้ำแบบบ้านๆนะของเจตาเนี่ยนะก็คิดเอาว่าเราจะเป็นแบบไหน ดังนั้นเราคือคนเลือกชีวิตเราเพราะผลลัพธ์เราคือตัวพิสูจน์ค่ะ ว่าสิ่งที่ เจตาสอนครูสิตาสอนมันได้ผลหรือเปล่า สิ่งที่เราได้นั้นมันคุ้มค่า หรือมันขาดทุนเราตอบตัวเองได้ ครูสิตาเป็นคนที่สอนแล้วให้งมงายด้านดีสุดๆมาตลอด4 ปีไม่ใช่เพิ่งสอน4 ปีนั่งดูคลิป4 ปีที่สอนให้คนงมงายด้านดีบวกขาดเท่านั้นแน่นอนเวลาคุณรับข่าวลบๆคุณจะเขวเรื่องราวลบๆคุณจะเขวอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติมากค่ะเพราะสีน้ำคุณมันเปลี่ยน เป็นเรื่องปกติสุดๆเลย ปกติมากที่คุณจะตกโฟปกติมากที่ผลลัพธ์คุณจะไม่ได้เพราะสีน้ำคุณเปลี่ยนไง ต่อให้คนล้านคน คนล้านคนมันบอกว่าคุณทำไม่ได้ เขาใส่ให้คุณ แต่คุณเชื่อมั่นว่า กูแม่งทำได้ เราก็ทำได้อยู่ดี เราก็ทำได้อยู่ดีค่ะ เติมสิ่งดีเข้าไปให้เยอะค่ะมากพอดังนั้นผลลัพธ์คุณจะออกหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณเติมอะไรให้กับชีวิตคุณ เชื่อว่าทุกคนจะตื่นรู้นะคะพรุ่งนี้นะคะ ครูไปต่างจังหวัดนะคะซึ่งไปแต่เช้ามากๆเลยรีบมาไลฟ์สดให้กับพวกเราทุกคนถ้ามีโอกาสพรุ่งนี้ก็จะได้ไลฟ์สดไปด้วยกันก่อนนอนคืนนี้นะคะเรามานั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่งด้วยหัวใจของเรา ครูเชื่อว่าเราจะเปลี่ยนชีวิตอย่างแน่นอนค่ะหากเราเลือกที่จะเติมพลังด้านดีให้กับตัวเราเอง เราไม่มีวันที่จะทำถูกใจใครได้ 100% นึกออกปะแต่เราตอบตัวเองได้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันดีหรือไม่ดีโอเคไหมคะเรานะคะฟ้ารับรู้ดินรับทราบในสิ่งที่เราทำเสมอนะคะวันหนึ่งนะคะสิ่งดีๆนะที่เราทำไว้จะกลับมาคืนคุณเราอย่างแน่นอนนะคะจงมั่นใจและยืนหยัดที่จะทำดีต่อไปสายเสกนอนเร็วตื่นเช้านะคะเราเป็นสายเสกความมั่งคั่งทุกรูปแบบจากการโปรแกรมนะคะเรียนรู้ด้านดีและเข้าสนามแม่เหล็กด้านดีจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ Love you.